ภายหลังจากที่ได้รับมอบนโยบายวิถีใหม่วิถีคุณภาพเด็กอุดร1เป็นที่1มาแล้วโรงเรียนเจซีบ้านอินแปลงได้จัดประชุมครูและบุคลากรเพื่อวางแผนการดำเนินงานจัดแบ่งหน้าที่รับผิดชอบเพื่อให้การขับเคลื่อนนโยบายสู่เป้าหมายคือเด็กอุดรเป็นคนดีคนเก่งและมีความสุขดังนี้
ยอหญิงโสภาดอชดาสวม
1. นโยบายปฐมวัย โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อจัดประสบการณ์ให้เด็กนักเรียนได้มีพัฒนาการทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญาอย่างต่อเนื่อง และโรงเรียนเจซีบ้านอินแปลงได้ผ่านการประเมินบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครูผู้สอนได้จัดทำโครงงานหลายโครงงานซึ่งเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ได้จุดประกายความสนใจให้แก่นักเรียนได้เป็นอย่างดี
พอพึ่งทำรัง ฝอฝาทนทานพอพานวางตั้ง
2. นโยบายอ่านออกเขียนได้ ครูผู้สอนของแต่ระดับชั้นได้คัดกรองการอ่านการเขียนของนักเรียนแล้วพบว่ามีนักเรียนบางรายที่ยังมีปัญหาด้านการอ่านการเขียนดังนั้นโรงเรียนจึงได้วางแผนการพัฒนานักเรียนด้วยวิธีการที่หลากหลายเช่นการฝึกอ่านสะกดคำกิจกรรมภาษาไทยวันละคำกิจกรรมการท่องอาขยานกิจกรรมรักการอ่านเป็นต้น การดำเนินการดังกล่าวส่งผลให้นักเรียนที่มีปัญหาด้านการอ่านการเขียนมีพัฒนาการดีขึ้นตามลำดับ 3. นโยบายการคิดคำนวณ จากการคัดกรองการคิดเลขเป็นคิดเลขเร็วของนักเรียนแล้วพบว่ามีนักเรียนบางคนยังคิดเลขได้ไม่เร็วดังนั้นคุณครูจึงได้จัดกิจกรรมเสริมการคิดเลขเร็วให้แก่นักเรียน ที่หลากหลายเช่นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเวทคณิตการท่องสูตรคูณ ความลับของสูตรคูณแม่เก้าเป็นต้น ผลจากการกิจกรรมเสริมเหล่านั้นทำให้นักเรียนคิดเลขเร็วขึ้นตามลำดับ
Four little monkeys jumping on the bed. One fell down and broke his head.
Mama called the doctor and the doctor said, "No more monkeys jumping on the bed."
4. นโยบายภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาอังกฤษผ่านช่อง ทาง DLTV
Okay, we learn about herbs.
ควบคู่ไปกับการสอน ตามปกติของครูประจำ
After this, we go out to find
ชั้น โดยเน้นให้นักเรียนได้เกิดทักษะ
herbs
ฟังพูด
in this area.
อ่านและเขียน
คุณอีฟเขียนคำว่า
และได้จัดกิจกรรมเสริมทักษะด้วยกิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำ
สะระแหน่ peppermint.
ที่หน้าเสาธงชาติ และกิจกรรมต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่คล้องจองกันเป็นประจำทุกวัน
Are you ready? Okay, we go.
5. นโยบายส่งเสริมและพัฒนาลูกเสือไทย โรงเรียนเจซีบ้านอินแปลงได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาลูกเสือเป็นประจำทุกวันพุธ โดยมีคณะครูซึ่งเป็นผู้กำกับที่ผ่านการอบรมวุฒิทางการลูกเสือแล้วทุกคน นอกจากนี้โรงเรียนยังได้ตั้งชมรมลูกเสือจิตอาสาจราจร ให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในการอำนวยความสะดวกด้านการจราจร โดยใช้สัญญาณมือและนกหวีด เพื่อส่งเสริมสนับสนุนโครงการปลูกจิตสำนึกด้านความปลอดภัย และวินัยจราจร ให้นักเรียนมีระเบียบวินัยและความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน 6. นโยบาย Active Learning โรงเรียน JC บ้านอินแปลงได้มอบหมายให้ครูผู้สอนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อนำมาใช้จัดกิจกรรมการเรียนรู้แก่นักเรียน โดยเน้นให้นักเรียนเป็นผู้ค้นคว้าหาคำตอบด้วยตนเอง โดยมีครูเป็นผู้คอยให้คำแนะนำและส่งเสริมให้ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning และจัดทำคลิปการสอน 1 คุณครู 1 คลิปการสอนครบทุกคน
นะคะได้แล้วเด็กชายอะไร ได้แล้วหนึ่งคนครับ ได้แล้วนะคะหนึ่งนะคะได้แล้วคนหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมวิภาบัวบุญมีครูประจำชั้น นักเรียนชั้น ประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเจซีบ้านอินทร์แปลง วันนี้จะมาทำการสอนเรื่องคำราชาศัพท์เกี่ยวกับหมวดร่างกาย ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
เราอยากรู้ว่าตัวนี้จะลุกจะเต้นระบำได้อย่างไร เราต้องทำการอะไรคะ ทดลองดูนะคะ
โอ้ my god แล้วเข้ามาอยู่ใน ดาบที่ขอดาบเลยค่ะ ที่
เกมว่าเกมซันโทนะคะพร้อมหรือยังพร้อมแล้ว เคยเล่นแล้ว คุณนั่งลงซานยืนขึ้นนะ นั่งลงก่อนค่ะตามคำสั่งคุณครูดีนะคะ ซัน ต้องเร็วนะคะต้องเร็วพูด พูด ซัน พูด
วันนี้ นั่งลงก่อนนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการขยายคอมพิวเตอร์วิธีหนึ่ง ที่ใช้เทคนิคแล้วก็วิธีการ ที่ค่อนข้างที่จะนิยมทำในทุกวันนี้นะครับก็คือการซอยกิ่งนะครับการซอยกิ่งนั้น วิธีแรกก็คือ
7. นโยบายโรงเรียนสวยห้องเรียนงาม โรงเรียนได้สำรวจสภาพปัญหาปัจจุบันของโรงเรียนแล้วพบว่า อาคารสถานที่และห้องเรียนยังไม่สะอาดสวยงาม เป็นระเบียบและปลอดภัยเพียงพอ จึงได้มอบหมายให้ครูจัดแบ่งพื้นที่ทำความสะอาดให้นักเรียนได้รับผิดชอบ สนับสนุนให้ครูและนักเรียนร่วมกันประดับตกแต่งอาคารสถานที่และห้องเรียนให้สะอาดสวยงามเป็นปัจจุบัน เพื่อให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน และเกิดความปลอดภัยแก่นักเรียนเป็นสำคัญ 8. นโยบายการประกันคุณภาพการศึกษา ด้วยพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติได้กำหนดให้สถานศึกษาทุกแห่งจะต้องจัดระบบการประกันคุณภาพภายในเพื่อรองรับการตรวจประเมินจากองค์กรภายนอก ดังนั้นโรงเรียนเจซีบ้านอินแปลงจึงได้จัดทำรายงานการประเมินตนเองและแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาตนเองให้มีคุณภาพ สอดคล้องกับเป้าหมายสูงสุดของการพัฒนาการศึกษาคือคุณภาพของผู้เรียน อย่างไรก็ตามการขับเคลื่อนนโยบายวิถีใหม่วิถีคุณภาพ เด็กอุดร1เป็นที่1ยังคงต้องดำเนินการต่อไป ภายใต้ความร่วมมือของคณะครู บุคลากรนักเรียน และชุมชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายสูงสุดคือ เด็กอุดร1เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขนั่นเอง
เจซีอินแปลงมารยาทดีเรามีวินัย ใส่ใจการออมเรื่อยไปกลมเกลียวสายใหญ่หัวใจเข้มแข็ง น้ำใจเราเป็นหนึ่งรวมพลังไม่มีอ่อนแรงเจซีอินแปลงแหล่งต้นกล้าอนาคตไทย